บรรยากาศวันจ่าย ตรุษจีนที่จังหวัดนนทบุรีไม่คึกครื้น ชาวไทยเชื้อสายจีนออกมาจับจ่ายบางตา เลือกซื้อของไหว้ที่จำเป็น ในวันนี้ในช่วงเช้าที่ผ่านมาที่จังหวัดนนทบุรี บรรยากาศวันจ่ายตรุษจีนที่จังหวัดนนทบุรี ชาวไทยเชื้อสายจีนออกมาจับจ่ายบางตามาก เลือกซื้อของไหว้ที่จำเป็น โดยบรรยากาศทั่วไป ชาวไทยเชื้อสายจีนแห่ออกมาจับจ่ายซื้อของเตรียมไว้ในวันตรุษจีนที่จะมาถึง โดยการจับจ่ายซื้อของที่นนทบุรีนั้น ถือว่าชาวไทยเชื้อสายจีนบางตามากกว่าทุกปี เนื่องจากอาจเป็นเพราะภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดี และสินค้าเครื่องเซ่นไหว้บางชนิดขยับขึ้นราคามาก สำหรับบรรยากาศวันจ่ายช่วงเทศกาลตรุษจีนในพื้นที่โดยทั่วไปในตลาดจังหวัดนนทบุรี ยังคงมีชาวไทยเชื้อสายจีนออกมาจับจ่ายซื้ออาหารสดและผลไม้มงคล เครื่องเซ่นไหว้กันอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่คึกคื้นมากนัก ทำให้ยอดขายในปีนี้ไม่ดีเท่าช่วงเทศกาลตรุษจีนปีที่ผ่านๆมา เพราะสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันอาจทำให้ต้องลดและจำกัดของเซ่นไหว้บรรพบุรุษ ซึ่งในปีนี้บรรยากาศการจับจ่ายการซื้อของเซ่นไหว้ตรุษจีนปีนี้เงียบมาก ไม่ค่อยคึกครื้น จากสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน ปีนี้ราคาหมูไก่แพงกว่าปีที่ผ่านมา หากเป็นไก่สดพร้อมเครื่องในขายอยู่ในราคากิโลกรัมละ 70 บาท ซึ่งปีก่อนราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 65 บาท หากเป็นไก่ที่ต้มแล้ว ราคาอยู่ที่ตัวละ 150 บาท เนื้อหมูต้มแล้วน้ำหนัก 7-8 ขีด จำหน่ายอยู่ที่ 150 บาท ถึง 160 บาท ตามขนาด ส่วนผลไม้ที่จะขายดีจะเป็นพวกส้ม แอปเปิล สาลี่ แก้วมังกร ราคาก็ขยับขึ้นมาเล็กน้อย และที่ร้านขายธูปเทียน กระดาษเงินกระดาษทอง ประชาชนนั้นก็ยังทำการเลือกซื้อ แต่บางรายจากที่เคยซื้อกระดาษเงินกระดาษทองเป็นจำนวนมาก ก็ลดปริมาณลง เพราะอยากที่จะช่วยลดปริมาณมลพิษ PM 2.5 ในอากาศอีกทางหนึ่ง News24 สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน